ลูกของแม่ ตั้งใจฟังให้ดีนะ สิ่งที่แม่กำลังจะพูดต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก พวกเราได้เริ่มต้นจากที่นี่ ถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่น เป็นการเดินทางอันแสนยาวนาน ที่เล่าขานต่อกันมาอย่างไม่มีวันจบสิ้น
หิวชะมัดเลย
เฮ้ยหิวชะมัดเลย
เธอนี่บ่นไม่หยุดสักทีนะ
เดินกันช้าจัง เดินให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
นี่พวกเธอ
ฮะใครอะ
ฮะอะไรอ่ะ
พวกเธอรู้จักอาหารที่ชื่อราเมงเซตกันบ้างหรือเปล่า ตอนนี้พี่ชายน่ะหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว อยากกินราเมงเซตแบบสุดๆเลยล่ะ แต่ว่า
ฮะเอา
น่าเศร้าที่พี่ไม่มีตังค์เพราะฉะนั้น เอาละละครตุ๊กตาแสนสนุกมาแล้วจ้า ดูจบแล้วค่อยจ่ายตังค์ก็ได้นะ
อ๋อ
ไงล่ะ เจ๋งเลยใช่ไหมะน่าทึ่งใช่ไหมล่ะ สนุกใช่ไหมล่ะ
อะไรกันเนี่ยตุ๊กตาสกปรกชะมัดเลย
อ๋อ
ไม่ไม่เห็นหน้าดูเลย
ทำอย่างอื่นนอกจากนี้ไม่ได้เหรอ
นี่แน่นี่แน่
เป็นเด็กต้องพูดให้ตรงกับที่ใจคิดสิ จ่ายค่าชมมาได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก
ใจหนูก็คิดแบบนี้แหละ ไม่เห็นหน้าดูเลย
จะให้จ่ายตังค์ให้กับไอ้ของพันนี้เนี่ยนะประสาทหรือเปล่าอ่ะ
หน่อยแน่พวกแก
นี่นะ
เออ
พวกแล้วเพนเถอะ
ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนแซ่พวกแก ร้อนชะมัดเลย
消える飛行機雲、僕たちは見送った。眩しくて逃げた、悔しくて指を離す。届かない場所がまだ遠くにある。願いだけ秘めて見つめてる。子供たちは夏の線路歩く、両手には飛び立つ希望。消える飛行機雲、追いかけて追いかけて、この丘を越えたあの日から変わらず、いつまでまっすぐに僕たちは歩むように、綿摘みのような強さを守れるよきっと。
เออเออราเมงเซต เออ ฮะ อ๋อ
<laughs> ตอนลมโชย สวัสดีค่ะ
อะไรนะยายนี่
<laughs> อยู่คนเดียวเหรอคะ ร้อนจังเลยนะคะ
อะไรของเขาต้องการอะไรกันแน่ เงินเหรอไม่มีจะให้หรอกนะ
รู้สึกหิวน้ำอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปซื้อมาให้นะคะ
อืม เอา
นี่ค่ะ
ลำบากแย่เลยนะ น้ำวุ้นเหนียวหนึบรสลูกพีชเหรอ นี่
อะ อะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ
นี่เธอตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่ได้แกล้งสักหน่อยนะคะ น้ำนี่น่าอร่อยจะตายไป เราไปที่ชายหาดกันไหมคะ
ไปทำไม
ก็อยากไปเล่นน่ะ
ฮะ
คือว่าเมื่อวานนี้ฉันเห็นพวกเด็กๆเล่นกันอยู่ที่ชายหาด ท่าทางน่าสนุกดีฉันก็เลยคิดอยากจะเล่นแบบนั้นบ้างเหมือนกันนะคะตอนนั่งข้างๆคุณที่กำลังหลับ
เห็นด้วยเหรอ
หลับมาตลอดตั้งแต่เมื่อวานเลยสินะ ฉันลองสะกิดสะกิดคุณดูเผื่อว่าจะตื่นแต่ไม่เห็นยอมตื่นสักที
หิวจนไม่มีแรงจะลุกต่างหากแล้ว
จะไปไหนเหรอคะ
ไปทำงาน
ทำงานเหรองานอะไรคะ
ละครตุ๊กตา เหรอ เออเออไม่มี
ฮะ เป็นของสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เครื่องมือหากินนี่นา
อ่า ฮ่า
ร้อนละสิไม่ต้องช่วยหรอกกลับไปเถอะ
อะ
อ๋อเจอแล้ว
อีกาจ๋า อีกา
มองไอ้นั่นหรอกเหรอ
ดีจังเลยนะคะ
ใช่ดีจริงๆเพราะได้เธอช่วยนั่นแหละ
ทีนี้ก็ไปเล่นกับฉันได้แล้วสินะ
นี่เธอต้องการอะไรแน่
เอ๊ะ
มาเดินตามฉันทำไมตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว
ก็อยากจะชวนไปเล่นกันที่ชายหาด ไปวิ่งไล่จับกัน ไม่ก็เล่นสาดน้ำกัน สุดท้ายก็บอกลากัน เจอกันพรุ่งนี้นะ ก็อะไรแบบนี้ค่ะ
ที่พูดมานั่นมันเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยนี่
ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนกัน พวกเราสองคนเป็นเพื่อนกัน <laughs>
ฮะ
เพราะฉะนั้น ไปเล่นด้วยกันนะ
นี่เรายังไม่รู้จักชื่อแท้กันเลยนะ
ฉันชื่อคามิโอะมิซูสุแล้วคุณล่ะ
คุณนิสกิยูคิโตะเอ้ยไม่ได้ฉันมีงานต้องทำอีกนะ โอ้โอ้หิวจะตายอยู่แล้วต้องรีบไปหาเงินด่วนจีเลย
อ่า ถ้าอย่างนั้นก็
เผลอตามมาถึงที่นี่เพราะโดนล่อด้วยของกินแท้ๆเลย
ได้ทานข้าวสองคนแบบนี้ดีจังเลย
ปกติเธออยู่คนเดียวเหรอ
คุณแม่ทำงานกลับบ้านดึก ส่วนคุณพ่อไม่อยู่แล้วค่ะ พอกินเสร็จแล้วเราไปเล่นกันนะ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมืดแล้วหาที่นอนลำบาก
อะคุณยังหาที่พักไม่ได้เหรอคะ
เออคงต้องนอนกลางแจ้งเหมือนเคยแล้ว
งั้นก็ค้างที่นี่สิ
นี่เธอเราเพิ่งจะเจอหน้ากันวันนี้เองนะ
อืมอืม
แถมฉันยังเป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ด้วยอะ
อืม
ปกติเขาให้ค้างด้วยเหรอ แล้วที่สำคัญแม่เธอคงไม่ยอมแน่
คุณแม่เป็นคนไม่มีระเบียบแบบแผนในชีวิต คงไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ที่จริงพูดถึงแม่ตัวเองแบบนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะเนอะ แต่ว่าให้ค้างที่นี่ได้จริงๆนะคะ
วันนี้ฉันเหนื่อยแล้วไปเล่นกับเธอไม่ไหวแล้ว
งั้นไว้พรุ่งนี้ค่อยไปเล่นกันก็ได้ค่ะ ตอนนี้ปิดเทอมหน้าร้อนอยู่ยังมีเวลาอีกเยอะ
ไม่ได้หรอก
นี่คุณว่าวิชาคณิตศาสตร์มันมีประโยชน์ยังไงบ้างเหรอ เลขสมการมันใช้ในชีวิตจริงได้เหรอ
จะไปรู้เหรอแล้วทำไมฉันต้องมาช่วยเธอทำการบ้านด้วยล่ะเนี่ย นี่เดี๋ยวก็ตาเสียหรอก
<laughs> คุณยูกิโตะพูดเหมือนกับคุณแม่เลย
งั้นเหรอ
<laughs>
หืม
คุณแม่กลับมาแล้วล่ะ
เหรอ นี่
ขับมอเตอร์ไซค์ชนห้องเก็บของอีกแล้ว ไม่มีอะไรหรอกเหตุการณ์ปกตินะคะ
นี่ไอ้ฉันอยู่ด้วยจะไม่เป็นไรแน่เหรอ
อืม เดี๋ยวฉันไปพูดให้เองค่ะ
คัดค้าน
ไม่เห็นเหมือนอย่างที่บอกเลยนี่
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นนะ
เฮ้ย
จะให้ผู้ชายหนุ่มๆมานอนค้างที่บ้านได้ยังไงกันเล่าฮะ
โอ้ย
บอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เลิกใช้คำพูดติดปากนั่นซะ นายมีความเกี่ยวข้องยังไงกับมิสุสุบอกมา
เออ เป็นเพื่อนร่วมชั้น
ฮะนี่นายโกงอายุหรือเปล่าเนี่ย
อย่ามาปิ๊งเข้าล่ะ
ใครจะไปปิ๊งเล่าเฮ้ย เอาเถอะฉันเองก็ไม่ได้รังเกียจความตรงไปตรงมาของนายสักเท่าไหร่หรอกนะ
จริงด้วยค่ะคุณยูกิโตะเป็นคนดีมากเลย
หืม ตกลงให้ค้างก็ได้
อ้า
พูดจริงเหรอ
จริงแท้แน่นอนยิ่งกว่าแช่แป้งซะอีกแต่ว่ามีข้อแม้สองข้อนะ นายต้องนอนที่ห้องเก็บของแล้วก็ ต้องมาดื่มเป็นเพื่อนฉันด้วย
เอ๊ะ
หา
เนี่ยนะแล้วสุดท้ายผู้ชายคนนั้นก็พูดออกมาแบบนี้อ่ะ สุดท้ายผมอาจจะเป็นฝ่ายหลงรักคุณก็ได้ ไงล่ะแบบนี้ก็เท่ากับฉันเป็นฝ่ายชนะแล้วใช่ไหมทีนี้ฉันก็เลยตอบกลับไปว่าปลาที่หลุดมือไปนะนางเงือกเชียวนะ เป็นไงล่ะจี๊ดสุดๆไปเลยใช่ไหม
ไงเป็นงี้ไปได้เนี่ย
คุณแม่อารมณ์ดีจังเลย
นี่เจ้าคนขออาศัยทำหน้าเบื่อโลกไปได้เราโชว์ทีเด็ดให้ดูหน่อยสิ
โอ๊ยตาตา
คุณยูคิโตะ
ทีเด็ดงั้นเหรอแล้วจะให้ทำอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้นะสารภาพรักแบบว่าหวามหรือปลาหีบก้นหีบก็ได้
เอางั้นเหรอถ้างั้นก็
อ่ะ อืม
อะตุ๊กตาเมื่อกี้นี่
อืม ฮะ
อะ ว้าวยอดเลย
ฉันหาเงินด้วยการแสดงแบบนี้อยู่เนอะ แม่ของฉันก็ยึดอาชีพนี้เลยต้องออกเดินทางไปทั่ว
ฮ่า
แล้วทำได้แค่นี้เนี่ยเหรอ ไม่ไหวนายน่ะไม่มีเซนส์เอาซะเลย
เออแต่ยอดเลยนะคะทั้งที่ไม่ได้ใช้สายชัก
ไม่เห็นจะเกี่ยวเลยอ่ะต่อให้เห็นสายชาแบบชัดๆก็เถอะนะที่สำคัญก็คือต้องสนุกสิ
หมดกำลังใจนอนดีกว่า
อะจะเดินไปห้องเก็บของด้วยตัวเองแล้ว
<laughs> ถึงจะไม่มีพรสวรรค์ก็ช่างมันเถอะนะลืมๆไปซะมาดื่มกันดีกว่านะ ตัวฉันชื่อว่าฮารุโกะนะคามิโอะฮารุโกะ
ขออีกแก้วสิครับคุณป้า
นี่นะป้าเหรออุตส่าห์บอกชื่อให้รู้ก่อนแท้ๆจะได้ไม่เรียกฉันว่าคุณป้าโกนอ้วนจริงๆเลยนะนายเนี่ย แล้วนี่ออกจากบ้านมาเหรอ
ผมกำลังเดินทางอยู่
เดินทางตามล่าหาความฝันของตัวเองหรือไง
ก็คงใช่มั้ง
อายุยังน้อยอยู่เลยนี่
น้อยกว่าคุณด้วยแหละ
<laughs> นายนี่มันน่าสนใจดีนะ
งั้นเหรอ
ถึงจะเห็นแบบเนี้ยแต่ฉันดูผู้ชายเป็นนะจะบอกให้ น่าจะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งก็ได้ แต่อยากจะไหว้วานหน่อยนะ ช่วยดูแลเด็กคนนี้ให้หน่อยได้ไหมล่ะ
ฮะ
เด็กคนนี้ดูแล้วน่าเป็นห่วงใช่ไหมล่ะ เจออะไรท่าทางน่าสนใจเข้าหน่อยไม่ได้เป็นต้องดิ่งเข้าไปหาทุกทีเลย
จะให้ผมเป็นพี่เลี้ยงเหรอ
แล้วก็ถ้าแกพูดคำพูดติดปากก็ช่วยตักเตือนให้ทีหนึ่งนะ ชอบพูดแบบนี้เวลาลำบากใจหรือจะร้องไห้น่ะ
อ๋อ
มันเป็นเสียงร้องเลียนแบบเสียงไดโนเสาร์น่ะเด็กคนนี้แกชอบไดโนเสาร์มากก็เลยติดปากมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ย ที่จริงตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่ดีนั่นแหละนะ
อ๋อ อะไรนะเธอไหนว่าปิดเทอมหน้าร้อนไง
เอ๊ะฉันต้องไปเรียนซ่อมนะคะ
ฮารุโกะออกไปทำงานแล้วเหรอ
อืมออกไปแต่เช้าทุกวันแหละ ไม่มีเพื่อนนั่งทานข้าวเช้ามานานแล้วนั่นเนี่ย วันนี้คุณยูกิโตะจะทำอะไรเหรอ
ก่อนอื่นก็ต้องไปส่งเธอที่โรงเรียนฮารุโกะเขาขอร้องมาน่ะว่าให้ฉันคอยดูแลเธอไม่ให้ไปก่อเรื่องอะไรที่ไหน
ฮ่าท่าทางจะไม่ไว้ใจฉันเลยนั่นเนี่ย อ้าว เสร็จแล้วแผนที่ของเมืองนี้
วาดเร็วจังนะเธอ
คราวนี้จะได้รู้ไงว่าที่ไหนมีคนอยู่เยอะๆจะได้เลือกที่ทำงานสะดวกขึ้นค่ะ
อืมขอบใจนะ เออ
อะสายแล้วล่ะมิสุสุแย่แน่เลย
เดี๋ยวขากลับฉันจะมารับนะมาเจอกันตรงนี้แล้วกัน
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า วี
เออ เฮ้ย อะไรกันล่ะเนี่ย นี่มันเป็นโลกในความคิดของยายนั่นหรือไง เหรอ เฮ้ย อะอะไรเนี่ยแก
ปิกาปิกา
สิ่งมีชีวิตที่เป็นตำนานประจำเมืองนี้เหรอ
ปิกาปิกาปิกา
ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็สร้างบุญคุณกับมันไว้แล้วรอรับผลตอบแทนแบบในนิทานดีกว่า
ปิกาปิกาปิกา
เอาล่ะมาทางนี้สิมีของดีจะให้ดู
ปิกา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 
ไงเล่าเป็นการแสดงที่เจ๋งจนรู้สึกอยากทดแทนบุญคุณเลยใช่ไหมล่ะ
ปิกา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 
อ้าเฮ้ย นี่แก เฮ้ย หยุดนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย หน่อย นี่กลับมานะ เดี๋ยวสวยแน่ไอ้เจ้าเอเลี่ยนต่างดาวตัวแสบ จะหนีไปไหน อะ เออ อา เอ้ย
ทำอะไรอยู่นะ
เออ เออ ก็ไอ้เจ้าเอเลี่ยนจากนอกโลกนั่นมันเอาตุ๊กตาของฉันไปสิ
ปิกาหมายถึงเจ้านี่เหรอโปเตโต้ไม่ใช่เอเลี่ยนจากนอกโลกซะหน่อยนะ เป็นสุนัขไม่มีเจ้าของแถวบ้านฉันน่ะ
ตกลงเจ้านั่นมันเป็นหมาจริงๆเหรอ
ปิกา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 
หา
ปิกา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 
อืมอย่างนี้เอง งั้นต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้เดือดร้อนน่ะ
เธอขอโทษทำไมอ่ะ
ก็โปเตโต้บอกว่าไปฆ่าตุ๊กตามาจนถึงที่นี่นี่นา สงสัยเขาอยากเล่นกับเธอนะ
ปิกาปิกา
เธอฟังที่มันพูดรู้เรื่องด้วยเหรอ
อืมเราเป็นเพื่อนกันนะนะโปเตโต้
ปิกาปิกา
ถ้าทางโลกใบนี้จะยังมีส่วนที่เราไม่รู้จักอีกเยอะแยะเลยฮะ เอ๊ะขอบใจนะ นี่มือเธอเป็นแผลเหรอ
อ๋อ
เออ
นี่นี่เหรอ คือว่ามัน ไม่บอก ยังไงก็เป็นความลับ
หืม
ฉันชื่อคิริชิมะคาโนะ แล้วเธอล่ะ
คุนิสกิยูคิโตะ
เขากำลังว่างอยู่ละสิท่า
งั้นมั้ง
ดีเลย งั้นขอแต่งตั้งให้เธอเป็นมนุษย์ดาวว่างงานเบอร์สองนะ
แล้วใครเป็นเบอร์หนึ่งน่ะ
เฮ้ ฉันเอง ส่วนโปเตโต้ก็เป็นเบอร์สาม
ปิกา
แล้วมนุษย์ดาวว่างงานต้องทำอะไรบ้างล่ะ
ก็แค่อยู่ว่างๆ นั่นแหละชะตาชีวิตของมนุษย์ดาวว่างงาน เนอะ ว่างจังเลยเนอะโปเตโต้
ปิกาปิกา
เดี๋ยวฉันจะต้องรีบไปโรงเรียนแล้วล่ะ ขอลาตรงนี้เลยแล้วกันนะ
ไหนบอกว่าเป็นมนุษย์ดาวว่างงานไง
นี่เธอเชื่อเรื่องนั้นด้วยเหรอเนี่ย เหมือนเด็กเลยนะ
เออ
ไปนะ
เด็กที่แต่งชุดนักเรียนแบบนั้นมีแต่พวกไม่เต็มหรือไงนะ
นี่
เออ ว่าไง
เคยคิดไหมว่าถ้าหากใช้เวทมนต์ได้จะเป็นยังไงนะ
หา
<laughs> ทำหน้าตกใจด้วย ไปก่อนนะ
เวทมนต์เหรอ อืม โอ้ย
คุณยูกิโตะ งานเป็นยังไงบ้างคะ
ยอดพุ่งทะลุเป้าเลย
อ๋อจริงเหรอคะ
ขอโทษครับผมโกหก ถ้าไม่หาที่ที่คนพลุกพล่านกว่านี้ธุรกิจฉันคงเจ๊งแน่ แต่นี่เหมือนชั่วโมงเร่งด่วนแท้ๆนะทำไมถึงเงียบเชียบแบบนี้ล่ะเนี่ย
เพราะว่าสถานีนี้ถูกยกเลิกเส้นทางไปแล้วนะ
งั้นก็รีบบอกก่อนสิ
ค่ะ โอ้ย ทำไมต้องตีกันด้วยล่ะ
ฮารุโกะสั่งเอาไว้นะสิ ว่าให้คอยเตือนเธอ เวลาที่หลุดคำนั้นออกมา
อะ น่ารักจัง
อะ
<laughs> คุณโทโนะ
รู้จักกันเหรอ
อืม อะอืม
นี่เธอจะลนลานทำไม
สสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบังเอิญจังเลยนะคะ
อะอะค่ะ บังเอิญมากๆเลยค่ะ <laughs> ตกใจจัง ทำอะไรอยู่ล่ะคะ
อาบแดดอยู่ค่ะ
เอ๊ะ
หา
ซะที่ไหนล่ะตอนนี้มันเย็นแล้วนี่นา
อา
นี่ยายนี่ใครอะ
คุณโทโนะมินางิเป็นเพื่อนร่วมห้องของฉันค่ะ เรียนเก่งมากเลย ได้ท็อปของชั้นปีแถมเป็นประธานชมรมดาราศาสตร์ด้วย
ขอความกรุณาเรียกชื่อของดิฉันว่าโทโนะเถอะนะคะ
เย้ มินางิ
เหรอ โอ้
คุณยูกิโตะปลิวเป็นใบไม้ร่วงเลย
โอ้
นี่นี่รีบไปเล่นเป่าฟองสบู่กันเถอะนะเมื่อกี้นี่น่ะมิจิรุฟอร์มขึ้นสุดๆเลยนะนะนะ
เด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นน้องสาวคุณเหรอคะ
ฮะเปล่าสักหน่อยมิจิรุเป็นเพื่อนซีกับมินางิต่างหากและพี่สาวเป็นใครเหรอ
ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องของคุณโทโนะจ้ะ
มันเจ็บนะจะบอกให้
อุ้ย อะไรอ่ะนายก็เป็นเพื่อนร่วมห้องกับมินางิเขาเหรอ
คนเดินถนนผู้บริสุทธิ์ที่โดนเธอชนจนปลิวตั้งหากเล่า
โอ้ย ค่ะ
อะ
รู้แล้วล่ะมินางิหมอนี่ต้องเป็นโจรลักพาตัวจีซามที่จะมาจับเราแน่ๆเลย
และ รวมฉันเข้าไปด้วยเหรอ
ว่าใครเป็นโจรลักพาตัวฮะเฮ้ย
ตายละมันโกรธจริงๆแล้วคนสวยจะแย่แล้วค่ะ
หน่อย เฮ้ย
ไอ้ โอ๊ย
อืม
อะเสียงดังโป๊กเลย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
คุณคามิโอะคนคนนี้คือ
คุณคุนิสกิยูกิโตะเป็นนักเดินทางที่กำลังพักอยู่ที่บ้านฉันนะคะ
นักเดินทางเหรอ
เป็นโจรจีซามไม่พอยังไร้บ้านอยู่อีกนี่หมดทางเยียวยาแล้วมั้ง
อัดจู
โอ๊ย
อา
โอ๊ยโอ๊ย
อา
ยา ไม่ยอมหรอก เฮ้ยนี่นะ
อ้าโอ้ย
เฮ้ยนี่นะ
โอ้ยเออเฮ้ยอยู่เฮ้อ
นี่นี่นะนี่นะนี่นะ
คุณคามิโอะคะเดี๋ยวพวกดิฉันคงต้องขอตัวนะ
อะอะไรนะอุตส่าห์เป่าฟองสบู่ลูกสวยๆออกมาได้แล้วเชียวเล่นกันต่อเถอะนะคามิคามิก็มาเล่นด้วยกันสิ
คามิคามิคือฉันเหรอ
ใกล้จะค่ำแล้วนะจ๊ะไว้เล่นต่อพรุ่งนี้เถอะนะและจะทำข้าวกล่องมาให้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้ย ไปก่อนนะคามิยัง
อ่า บายบาย
คุณนิซากิยุคิโตะ
เออ
นายน่าใส่หัวไปไกลๆเลย เบ้
ว่ายังไงนะ เฮ้ย
นี่นี่ข้าวกล่องวันพรุ่งนี้ทำแฮมเบอร์เกอร์ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
จ้า
จริงเหรอชโย
นี่ฉันไปทำอะไรให้ยายเด็กคนนั้นเนี่ย
ไม่รู้สิ
สุดท้ายก็หาเงินไม่ได้แม้แต่แดงเดียว ตอนเจอกันเมื่อวาน เธอก็ยืนท่านั้นเหมือนกันนี่
ฉันรู้สึกว่าตัวเองผูกพันกับท้องฟ้ามาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ
ทำไมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็แค่ รู้สึกเหมือนกับมีตัวเองอีกคน อยู่ที่นั่นนะคะ มันฟังดูโรแมนติกดีนะคะ ถ้าตัวเราได้ไปอยู่บนท้องฟ้าจริงๆ คงจะต้องรู้สึกดีมากแน่ๆเลย ได้มองไปไกลจนสุดปลายฟ้า และมองเห็นทุกอย่างบนพื้นดินเหลือเล็กกระจิ๊ดเดียวไปหมด มันคงจะเป็นความรู้สึกที่อ่อนโยนมากๆเลยนะคะ
อ๋อ มิสุสุ นี่เธอ นั่นเป็นการเริ่มต้นของฤดูร้อนที่สั้นดังแสงดาวกระพริบ แล้วก็ยาวนานดุจจนชั่วนิจนิรันดร์สำหรับผม
白く途切れた夢の切れ端を捕まえて、少年は走る。手を離したらどこまでも遠く風の音に消えてゆく。いつか見えた優しさはもうない。一人踏み出す足だけ見てる。朝には消えたあの歌声をいつまでも聞いてた。僕らが残したあの足跡をいつまでも追ってた。
คนที่ฉันกำลังตามหาอยู่ อาจจะเป็นตัวเธออีกคนหนึ่งก็ได้
ฉันเนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นแม่คนจริงๆ อยู่ตัวคนเดียวตั้งแต่แรกก็ดี
ฉันฝันด้วยล่ะ เป็นความฝันที่แปลก ฝันถึงท้องฟ้า ฝันว่าตัวเองอยู่บนท้องฟ้า เป็นโลกที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน ไม่ว่ามองไปทางไหน ก็ไร้ขอบเขตไปหมด
แล้วตัวเธอในความฝันนั่นมีปีกด้วยหรือเปล่า?